자꾸 물어보는 너, 늘 확인하고픈 너, 같은 말 해줘도
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอ นวัตกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรมค่ะ และนวัตกรรมที่เราจะมานำเสนอก็คือ ก้อนปูนแดงกำจัดลูกน้ำค่ะ ที่มานะคะ ในปัจจุบันการใช้สารเคมีในการกำจัดลูกน้ำมีความนิยมเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีผลกระทบในด้านสิ่งแวดล้อมและก็ผู้คนค่ะ
กลุ่มของพวกเราเล็งเห็นถึงปัญหานี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็เลยมีการคิดว่าจะใช้วัสดุทางธรรมชาติมาแทนสารเคมีค่ะ
듯한 너의 그 표정 말 수가 없어진 너, 더 불안해지는 나, 매일 같은 퀴즈 반복되는 게임 난 항상 술래. 머리를 새로 했나? 오, 손톱이 바뀌었을까? 오, 감이 오질 않아. 네가 듣고 싶은 말, 그 듣고 싶은 말 정말 힌트도 없는지. 너 정말 이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데. 왜 말하고 말하고 아무리 말해도 환한 듯한 너의 그 표정, 이쁘단 말 하나론 널 표현하긴 부족하잖아.
จากการทดลองนะคะ พบว่าก้อนปูนแดงที่ผสมน้ำตะไคร้และน้ำขิงนะคะ สามารถกำจัดลูกน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช้เวลาภายใน สาม วันค่ะ เพื่อหาผลิตภัณฑ์เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายในเขตพื้นที่ทุรกันดารหรือว่าพื้นที่ที่ทรายอะเบตสามารถเข้าไม่ถึงนะคะ ควรเลือกใช้ก้อนปูนแดงที่ผสมน้ำตะไคร้และน้ำขิงค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ของก้อนปูนแดงนะคะหนึ่งค่ะ ก็คือหาซื้อได้ง่าย สามารถซื้อได้ตามทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ หรือว่า ไม่ว่าที่ไหนก็ตามค่ะสองนะคะ เป็นการใช้วัสดุธรรมชาติแทนสารเคมีค่ะ
에서 네가 제일.